สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีหาออฟนะครับผม ออฟเอาไว้ทำอะไร ออฟเอาไว้สุ่ม กาชาอะไรเงี้ย เออ ก็ อย่างแรกก็คือก็ต้องให้อีกฝ่าย add มาหาเราหรือไม่ก็ให้ ให้ให้เรา add อีกฝ่ายครับ add เป็นเพื่อนอะ นี่นะครับก็รับเป็นเพื่อนแล้วใช่ป่ะ เราก็จะได้เอ่อเนี่ยครับเอ่อเหรียญตรานะฮะ ก็เพื่อนคนแรกก็จะได้ประมาณหนึ่ง เศษออฟอะครับหนึ่งหนึ่งชิ้นอะ พอ พอถึงสิบใช่ป่ะก็จะได้สิบชิ้นนะ ก็พอผ่านสิบแล้วใช่ป่ะก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดหรือว่าสิบสองใช่ป่ะก็ พอถึงสิบเอ็ดนี่ก็จะได้ทีละสองชิ้น นี่นะครับผมก็สิบสามก็จะได้สองเหมือนกัน สิบสี่ก็เออสิบก็สองนั่นแหละเออง่ายๆแหละ พอยี่สิบใช่ป่ะก็จะได้ยี่สิบชิ้นเลยอะเนี่ย ยี่สิบเลยนะครับ ก็รับเรื่อยๆเนาะ มันจะขี้เกียจก็ตรงนี้นี่แหละต้องกดทีละอันทีละอันทีละอัน พอได้ครบหนึ่งร้อยใช่ป่ะก็กดตรงนี้ฮะเนี่ยสร้างออฟจากเศษออฟนะฮะ นี่ฮะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ครบไงก็เลยแบบกดไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรจะบอกละ ขอบคุณที่ ฟังจนจบนะฮะ ขอบคุณครับ บายเด้อ